การจับดินสอที่มีประสิทธิภาพที่สุด เรียกว่าการจับ3นิ้ว เพราะน้องๆจะใช้แรงในการเขียนน้อย ซึ่งทำให้มือไม่ลาง่าย และทำให้มีการเคลื่อนไหวที่สะดวก การจับในลักษณะนี้ทำอย่างไร ให้น้องๆลองทำตามนะคะ ให้น้องๆถือดินสอไว้ด้วย3นิ้ว คือนิ้วกลาง นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้ สังเกตดูว่าดินสอจะอยู่บนข้อนิ้วกลาง ขณะที่นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จะจับดินสอไว้ห่างจากปลายดินสอประมาณ1นิ้ว ส่วนนิ้วก้อยและนิ้วนางของน้องๆจะวางพักอยู่บนกระดาษ จะได้ท่าทางการจับดินสอที่ถูกต้อง แบบนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ลองทำตามกันดูหรือเปล่า น้องๆจะต้องจับดินสอให้ถูกวิธีนะคะ เพื่อการเขียนที่มีประสิทธิภาพค่ะ ไม่ยากเกินความสามารถใช่ไหมคะ ถ้าเช่นนั้นมาวาดเส้นโค้งครึ่งวงกลมกันบ้าง เส้นโค้งแบบแรก น้องๆลองสังเกตทิศทางการวาดจากเครื่องเล่นชิ้นนี้ดูนะคะ เราจะลากจากด้านซ้ายไปด้านขวา แบบนี้ค่ะ โอ้โห น้องๆดูเครื่องเล่นชิ้นนี้สิคะ เคยเล่นกันหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูเส้นโค้งแบบต่อไปกันนะคะ น้องๆลองดูส่วนโค้งของเครื่องเล่นชิ้นนี้สิคะ ว่ามีลักษณะเป็นเส้นโค้งกลับหัวจากด้านซ้ายไปด้านขวา แบบนี้ค่ะ โอ้โห น้องๆดูเครื่องเล่นชิ้นนี้สิคะ เคยเล่นกันหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูเส้นโค้งแบบต่อไปกันนะคะ น้องๆลองดูส่วนโค้งของเครื่องเล่นชิ้นนี้สิคะ ว่ามีลักษณะเป็นเส้นโค้งกลับหัวจากด้านซ้ายไปด้านขวา แบบนี้ค่ะ